สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมารีวิวกับเหตุผลที่ว่าทำไม iPad Gen สิบเอ็ด ถึงน่าซื้อ น่าใช้งาน และมีความคุ้มค่ามากกว่าตัว iPad Air เจ็ด หรือว่าตัว iPad ซี พี ยู เอ็ม สาม ซึ่งพีทำการใช้งานทั้งคู่มาแล้วผมเรียบร้อย ซึ่งบอกเลยว่าตัว iPad Gen สิบเอ็ด ทำออกมาถือว่า Perfect มากในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดตระกูล Gen Series ซึ่งพีทำการสั่งซื้อมากับโปรโมชั่นล่าสุดคือ เก้าพันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็มคือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์หรือว่าที่ตะกร้าสินค้าในการสั่งซื้อให้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะผมราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ มาดูว่าตัวนี้ทำไมจึงมีความคุ้มค่าและจึงใช้งานดีเมื่อเทียบกับตัว iPad Air เจ็ด ครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าตัวนี้กับงบประมาณกับราคากับสเปค Apple ให้มาถือว่าดีพอสมควร มาดูว่าดีไซน์ ซึ่งเห็นไหมว่าดีไซน์ถ้าเปรียบเทียบกับตัว iPad Air เจ็ด อันนี้ iPad เจ็ด เนาะ ดีไซน์ก็ถือว่าด้านหลังมีความสวยงามเท่ากันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ พี่ชอบมากกับตัวดีไซน์หนักให้มา สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม เมื่อเทียบกับตัว iPad Air เจ็ด คือ สี่ร้อยหกสิบ กรัม ความบางบอกเลยว่าน้ำหนักก็ไม่แตกต่างกันมาก อันนี้ความบาง เจ็ด มิลลิเมตร ถือว่ามีความแข็งแรงจริง ป้องกันในการบิดการงอ ถือว่าตัว เจ็ดสิบเอ็ด ทำออกมามองพีนะ perfect มาก อันนี้ความบาง หกจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ซึ่งเอาตรงนะ ความบางก็ไม่แตกต่างกันมากมายผมเท่าไหร่นะผมหนีเห็นทำไมนี่แหละทำไมมันจึงคุ้มนี่แหละ ก็คือสเปคของ เจ็ดสิบเอ็ด ให้มามุมมองพีนะ ถือว่าทำออกมาลงตัวจริงครับ แล้วก็ด้านบนมีปุ่มสแกนมือที่ปุ่ม power ซึ่งก็เป็นปุ่มเดียวกับตัว iPad Air เจ็ด ครับ นี่ให้ดูเลย เห็นว่าตำแหน่งเหมือนกันเลยครับ แล้วก็ลำโพงให้มาเป็นลำโพงสตูดิโอแบบแนวนอนทั้งคู่คือเหมือนกันครับ นี่ เสียงหมดเลยว่าพีใช้งานมาทั้งคู่เสียงมีความใกล้เคียงกันมาก เสียงเบสเสียงกลางถือว่าจัดเต็มมาก แล้วก็พอร์ต Type C นะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าคุณสมบัติของ iPad Gen ก็ถือว่าดีแล้วแหละ แต่บอกเลยว่าตัวนี้ให้มามองพีนะ คือใช้งานเกินค่าตัวจริงครับ นี่ พีชอบจริงผมหลังจากพีทำการใช้งานมา หน้าจอให้มาสีคือมีความใกล้เคียงกันจริง อันนี้หน้าจอให้มาเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส ผมตัวนั้นหน้าจอ Liquid Retina คือหน้าจอสู้แสง ห้าร้อย nit หน้าจอสิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งงบ เก้าพันเก้าร้อย อ่ะ ให้มาถือว่าหน้าจอเกรดสีดีจริงครับนี่ touch กดก็ถือว่าง่ายดายจริงนี่ touch ดีมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมในการ touch แล้วก็สามารถทำการ support กับปากกายี่ห้ออื่น ซึ่งพีซื้อปากการาคา rate สามถึงสี่ร้อย มา ในการขีดเขียนในการวางนิ้วก็สามารถทำการ support กับปากกา แล้วก็สามารถทำการใช้งานกับปากกาตัวนี้ก็สามารถใช้งาน iPad Air ได้ Pro ได้หรือว่า mini ได้ ซึ่งเป็นการที่พีรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้น่าซื้อมาใช้งานจริงครับนี่ขีดเขียนดีมากงบ สามถึงสี่ร้อย นะครับ บอกเลยว่า work จริงนะครับตัวนี้ครับ ก็ถือว่าในการขีดเขียนได้ดีพอสมควรนะผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานของปากกามา ก็ถือว่าเป็นการที่สามารถวางครับผมมือเราอะข้อมือเราบริเวณหน้าจอได้นะครับผมตัวนี้นะ เห็นว่าในการขีดเขียนครับมีความ smooth ในการกดในการ touch จริง อันนี้อย่าเลยว่าพีใช้งานมาก็ถือว่าโอเคมากนะครับผมนี่สีสันดูปากกาถือว่าโอเคมาก และปากกาก็สามารถทำการขีดเขียนบอกเลยว่าแท่งนี้จบครบจริงครับ work มาก เพราะว่าหลายคนอ่ะอยากได้แบบ budget ที่ประหยัดบอกเลยว่า สามสี่ร้อย ก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นกันขีดเขียนได้วาดรูปได้นะครับนี่ซึ่งคุณสมบัติตัวนี้เนาะกล้องหลังผมให้มาเป็นกล้องหลัง สิบสอง ล้านถ่าย สี่ เค หกสิบ เฟรมได้กล้องหน้าผมให้มาในการถ่ายคือ สิบสอง ultra wide ซึ่งคุณสมบัติของตัวกล้องคือเทียบเท่ากับตัว iPad Air นี่แหละทำไมเหตุผลว่าถ้าพีรู้สึกชอบนะ ความคุ้มค่า iPad Gen นะครับ ถือว่าคุ้มจริงครับ นี่ อันนี้ตัวที่เป็นหน้าจอผมให้เรามา เห็นไหมในการเข้ากล้องคือความเร็วในการเข้าแอปสูสีกันจริงครับ ซึ่งพีทำการเข้าแอปมาคือ iPad Gen กับ iPad Air เข้าแอปสูสีกันมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยครับผม iPad Gen ทำออกมาดีจริง เดี๋ยวผมอันนี้กล้องผมกล้อง ซึ่งพีก็ไปถ่ายรูปมาผมตัวกล้องนี่ เห็นว่าสีสันของกล้องครับ มีความสวยงาม แล้วก็กล้องหน้า Ultra Wide สิบสอง ล้านด้วยนะครับผมในการจับโฟกัสในการถ่ายรูปก็ถือว่าดีพอสมควรนี่แหละเป็นผลที่ทำไม iPad Gen ถึงดูดีและดูน่าใช้งานมากในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นี่ ดู คือดูดีมากครับผมในเรื่องของตัว skin tone ของหน้าจอนะครับ ดูครับผม อันนี้คือกล้องหน้าที่พีไปถ่ายรูปมานะครับ นี่ สีดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมของ skin tone ของสีเลยครับ โคตรสุดอะพีชอบตัวกล้องจริงครับ นี่ครับผมเป็นให้แบบที่กล้องดีพอสมควรนะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบในการเข้าแอปนะครับผมพีผมจะขอให้ดูเลยว่าเฮ้ยหลายคนสงสัยว่ามันจะเข้าเร็วจริงไหมซึ่งพีก็จะขอทำการนะครับผมนี่ครับเคลียร์แอปพลิเคชันล่าสุดให้ดูก่อนว่าพีก็จะเขียนเขียนหมดแล้วครับผมนี่เพื่อความแฟร์ผมในการเข้าแอปนะครับ มาดูว่าเฮ้ยทำไมมันจึงคุ้มน่ะ เจ็ดสิบเอ็ด เพราะว่า CPU A สิบหก สำหรับ P ก็ถือว่ามีความเร็วเช่นกัน แอปกล้องครับ เดี๋ยวผมให้แอปกล้องนะครับผม นี่สาม สี่ปึ๊บ ดูความเร็วครับ เร็วจริงครับเฮ้อสุดยอดไหมล่ะ คือไม่อวยนะครับ ไม่อวยเลยอ่ะ นี่พูดตรงๆเลยว่า คืออ่ะถ้าใครแบบแบบความคุ้มอ่ะ เกม Genshin Impact ครับ สาม สี่ ปึ๊บ ดู ดูครับ สูสีกันน้อยมาก บอกเลยว่าสุดมากเกมตัว อาร์ โอ วี ครับ สาม สี่ ปึ๊บ โห สุดยอดมาก อันนี้พี่ขอเชิญเลยว่า คือการให้ถือว่าสมบูรณ์แบบจริงครับ นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไม iPad Gen สิบเอ็ด ถึงมีความคุ้มค่าครับ มาดูว่าลำโพงของเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด จะเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับผม ซึ่งเสียงให้มาถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ เสียงครับ
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ดูเสียงครับ บอกเลยว่าเสียงโคตรดีอ่ะ โห เมื่อเปรียบเทียบเรื่องเสียงกับตัว iPad Air เจ็ด นะครับ มาดูว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพี่รู้สึกว้าวมากว่า เฮ้ย ทำไมเสียงตัวนี้ถึงให้เรามาดีเช่นเดียวกับตัว iPad Air คิดดู ดูว่าผม iPad Air
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go,
iPad Gen ครับ
go, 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 go.
เห็นว่าคุณสมบัติของเรื่องเสียงบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มมากนะครับ ผมคุณสมบัติที่พีทำการแบบว่ารีวิวด้วยความจากใจจริงเลยว่าทำไม iPad Gen สิบเอ็ด มุมมองพีนะถึงน่าใช้งานจริงครับ ก็คือมันเป็นมุมมองที่อยากเก็บ detail จริงครับ คือเรื่องลำโพง เรื่องแบตถือว่าอึดทั้งคู่ใช้งานมา หนึ่ง วันเพียงพอมาก ถือว่าเล่นเกมเนาะ อาร์ โอ วี ผมพีปรับในตัวเกมของเจ้าตัว เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้ บอกเลยว่า อาร์ โอ วี ปรับ หกสิบ เฟรมสูงสุด ถือว่าสบายหายห่วงมีความ smooth จริงครับ เกมตัว พับ จี Mobile พีปรับเป็น Ultra เอช ดี อาร์ ครับผม มีความ smooth มากในการกดในการ touch ถือว่าทำ gyro ออกมาก็สมบูรณ์แบบเช่นกันผม เกม Genshin Impact ผมปรับสูงสุดตัวนี้บอกเลยว่าทำการบ้านและสีสันหน้าจอมีความสวยงามได้ดีพอสมควร ซึ่งพีทำการสัมผัสมาแล้วบอกเลยว่าเกม Genshin Impact กับตัวนี้บอกเลยว่า Perfect มากครับ มีความ smooth ในการกดในการ touch แล้วก็เข้าแอปพลิเคชันก็ถือว่าเข้าได้ง่ายพอสมควรครับผมแล้วก็โหลดข้อมูลคือเร็วจริง อันนี้พีขอชมกับตัวเกมเลยครับ นี่ หลายคนกังวลว่าเกมมันเป็นไงบ้าง ซึ่งพีก็สัมผัสมาแล้วแหละ บอกเลยว่าเกมคือ The Best มาก พับ จี ปรับสูงสุด gyro โคตรลื่น ลื่นมาก อันนี้พีขอชื่นชมจริงนะครับ นี่ ดูผม ดูสีสันของหน้าจอผมมีความสวยงามจริงครับ ซึ่งอันนี้พีปรับเป็นสูงสุดนะครับ ดูผมมันมีความ smooth ในการกดในการ touch จริงครับ นี่ ดูว่าผมกราฟิกทำออกมา ถือว่าสุดยอดจริงผมตัวนี้นะครับ นี่ คือ The best มากครับ มีความ smooth ในการกดในการ touch จริงครับ บอกเลยว่า The best จริงตัวนี้นะครับ นี่
I taste blood.
โคตรสุดครับ บอกเลยว่าเป็นแท็บที่เล่นเกมได้ดีพอสมควรหนึ่งตัวที่พีใช้งานมายืนยันจาก PrePlay เลยว่าใช้งานโคตรดีในปีนี้นะครับนี่พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้า ตัวนี้สามารถทำการแบ่งหน้าจอได้เช่นกันเดี๋ยวกับตัว iPad Air เจ็ด นะครับ นี่แหละคุณสมบัติตัวนี้ทำไมมันจึงน่าใช้ก็คือสเปคให้มามีความใกล้เคียงกันจริงนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ